ครับวันนี้จะพามาดูเหรียญรัชกาลที่สี่นะครับมีเหรียญหมุนเวียนแล้วก็เหรียญบรรณาการนะครับมีสองบล็อกนะครับส่วนเหรียญที่แพงและมีราคาคือเหรียญบรรณาการนะครับมาทำความรู้จักกับเหรียญหมุนเวียนก่อนเหรียญหมุนเวียนเนี่ยเล่นกันหลักร้อยถึงหลักพันนะครับจะเป็นตัวธรรมดาเหรียญขนาดหนึ่งสลึงเนี่ยก็จะน้ำหนักประมาณสามกรัมกว่าๆนะครับหน้าตาก็จะเป็นราวๆนี้นะจะไซส์ใหญ่หน่อยแต่บรรณาการเนี่ยจะเป็นเหรียญตัวอย่างซึ่งผลิตออกมาเพื่อจะเลือกว่าจะใช้เหรียญไหนในการเอาออกมาหมุนเวียนนะครับแต่รุ่นนี้บรรณาการไม่ได้ออกใช้จริงนะครับเป็นแค่เหรียญตัวอย่างจะมีราคาที่สูงเล่นหลักหมื่นถึงหลักแสนทุกขนาดไซส์อะไรประมาณนี้นะครับก็จะราคาสูงเพราะว่าบรรณาการมันจะเป็นเหรียญแค่ตัวอย่างไม่ได้ออกใช้จริงนะครับคราวนี้ต้องมาแยกดูที่ลายลองเทียบดูนะครับว่าลายตัวเองเป็นลายแบบหมุนเวียนหรือว่าเป็นลายแบบบรรณาการถ้าเป็นบรรณาการเนี่ยสตาร์ทที่หลักหมื่นทุกเหรียญนะครับไม่ว่าจะไซส์ไหนนะบางเหรียญเล่นถึงหลักแสนนะครับตามสภาพเลยยังไงก็ลองส่งรูปเข้ามาดูก่อนได้นะครับทางร้านจะเช็คหรือประเมินให้ฟรีทุกอย่างเลยครับขอบคุณครับ